หลายคนนะคะสงสัยว่าเวลาที่เขาอะค่ะส่งคำถามกลับเข้าสู่ภายในเนี่ยนะคะทำไมคนอื่นเนี่ยถึงได้รับคำตอบได้รับไอเดียหรือว่าได้ปัญญาหรือความเข้าใจต่างๆเนี่ยแต่ทำไมตัวเขาเองอะไม่ได้นะคะความชัดเจนของการรับสารนะคะจากจิตวิญญาณภายในเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันเกิดจากอะไรนะคะคลิปนี้นะคะว่าอยากแบ่งปันนะคะสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับระดับของการรับสารหรือว่าความสามารถในการรับสารนะคะที่ตัวอ้อยเองเนี่ยได้มีประสบการณ์นะคะ ทุกคนนะคะที่อยู่ในเส้นทางจิตวิญญาณเนี่ยนะคะจะมี2แบบนะคะในเรื่องของสภาวะนะคะหนึ่งก็คือกลุ่มคนที่เข้าสู่สภาวะนั้นแล้วอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นสิ่งนั้นแล้วนะคะคนที่เข้าสู่สภาวะเนี่ยนะคะดูลักษณะของเขาเนี่ยจะไม่มีความกลัวนะคะจะไม่ตัดสินสิ่งใดนะคะไม่ให้ค่าไม่มีเงื่อนไขหรือมีก็น้อยมากในความเป็นมนุษย์นะคะจะรับรู้ได้ถึงความอิสระนะคะทั้งภายนอกภายใน รู้นะคะและอยู่ในสภาวะของความรู้สึกอิ่มเต็มอุดมสมบูรณ์นะคะที่มันเกิดจากการวางใจนะคะหรือกลุ่มคนที่โลกสวยนะคะก็คือเริ่มมองอะไรเนี่ยก็งดงามไปหมดนะคะนี่คือกลุ่มที่1นะคะ ส่วนกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มคนที่มุ่งไปยังการเป็นนะคะมุ่งไปยังการเข้าสู่สภาวะนั้นนะคะ คนกลุ่มนี้นะคะจะสังเกตได้ง่ายๆก็คือจะยังอยู่กับความกลัวบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องนะคะอยู่กับความขาดแคลนนะคะอยู่กับการให้ค่านะคะแล้วก็มีข้อจำกัดมากมายในชีวิตนะคะยังรู้สึกขาดแคลนหรือว่ามีไม่พอแล้วก็จะเป็นไปตามที่มันเกิดตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรือว่าเป็นไปตามสิ่งที่โลกนำเสนอไม่ว่าผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์จะเป็นยังไงก็จะไหลไปตามสิ่งนั้นค่ะ แล้วทั้งสองกลุ่มนี้นะคะแตกต่างกันยังไงนะคะคนกลุ่มที่2เนี่ยนะคะก็จะถูกบดบังจากความกลัวนะคะ ความกลัวที่เกิดจากประสบการณ์นะคะของจิตสำนึกความกลัวเนี่ยนะคะจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่กล้าตัดสินใจเลือกอะไรใหม่ๆหรือเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ที่มันต่างออกไปนะคะความกลัวนะคะมันคือภาพในหัวคือส่วนของจิตสำนึกนะคะเมื่อเสียงในหัวของเราเนี่ยนะคะมันมีแต่ความกลัวเนี่ยนะคะมันจะไม่ได้ยินเสียงของใจ นะคะหรือว่าปัญญาที่อยู่ภายใน ความกลัวนะคะความขาดเนี่ยก็จะทำให้ยังคงแสวงหาต่อไปเรื่อยๆนะคะทั้งปัญญาขอบนอกเนาะนะคะแล้วก็ทั้งไหลไปกับสิ่งที่ โลกนำเสนอให้นะคะทั้งหมดนี้นะคะมันคือยังไม่สามารถที่จะออกจากความกลัวได้นั่นเองนะคะ ทั้งกลุ่มที่1และกลุ่มที่2เนี่ยนะคะ ต่างรู้นะคะคือรู้ว่าตัวเองคือใครและเป็นอะไร นะต่างรู้การทำงานของจิตด้วยนะคะ แต่กลุ่มคนที่มุ่งไปยังการเป็นสิ่งนั้นนะคะหรือว่ายังมีความกลัวอยู่เนี่ยหรือว่ายังไม่หยุดที่ตัวเองอยู่เนี่ย จะยังคงใช้บริการของจิตสำนึกอยู่นะคะแต่คนที่อยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเข้าสู่สภาวะนั้นแล้วเนี่ยจะหยุดนะคะแล้วก็กลับมาเชื่อมต่อกับภายในเพื่อสร้างผลกระทบออกสู่ภายนอกนี่คือการตระหนักรู้ของคนที่ตื่นรู้นะคะมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดเป็นหลักฐานให้คนคนนั้นเนี่ยเริ่มนะคะที่จะเชื่อนะคะและเขาเรียกว่าความเชื่อเนี่ยนะคะที่มันค่อยๆเพิ่มมากขึ้นจากหลักฐานที่ตัวเองค่อยๆเก็บไปเนี่ยมันจะกลายเป็นศรัทธานะคะดังนั้นนะคะสิ่งที่มันแตกต่างกันของคนทั้งสองกลุ่มในเส้นทางจิตวิญญาณก็คือความเชื่อค่ะ และความสามารถในการรับสารนะคะมันเกิดจากความเชื่อนะคะเกิดจากความศรัทธาแล้วก็ความเที่ยงนะคะ หมายความว่าคนที่เข้าสู่สภาวะค่ะคือคนที่หยุดแสวงหาใช่ไหมคะแล้วกลับมา เชื่อมต่อกับภายในด้วยการส่งคำถามนะคะหรือว่าการส่งคำอธิษฐานจิตนะคะ การส่งคำถามนะคะกลับเข้าสู่จุดอ้างอิงก็คือจิตวิญญาณภายในเนี่ยแหละนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ การส่งคำถามนะคะหรือว่าการ affirmation หรือว่าการส่งคำอธิษฐานจิตเนี่ย นะคะคือการรู้ว่าเราเนี่ยนะคะกำลังพูดอะไร นะคะแล้วเราเนี่ยกำลังพูดกับใครอย่างเงี้ยนะคะนึกออกไหมคะคือไปที่จุดอ้างอิงก็คือจิตวิญญาณภายในเลยนะคะ บนความเชื่อสุดใจว่าพลังเนี้ยมีอยู่ นะคะบนความศรัทธาว่าจะได้รับทุกคำตอบนะและจะได้รับการแก้ไขในทุกปัญหา ส่วนความเที่ยงนะคะจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มนะคะรับรู้การมีอยู่ของสิ่งนั้นใช่ไหมคะคุณก็จะเริ่มฟังเสียงหัวใจหรือว่าฟังความรู้สึกของตัวเอง ไม่ทำตามสมองทั้งหมดเหมือนเดิมแล้วนะคะ จุดนี้เองนะคะที่คุณเนี่ยนะคะเริ่มที่จะให้พื้นที่ของจิตวิญญาณตัวเองเนี่ยได้แสดงตัวออกมานะคะเหมือนคุณอนุญาตให้เขานำทางอะค่ะ และเมื่อคุณฟังนะคะและทำตาม เขาเรียกว่า ทำตามเสียงหัวใจไปเรื่อยๆนะคะเวลาที่คุณส่งคำถามอะไรออกไปนะคะคำตอบมันก็จะมาชัดขึ้นนะคะเร็วขึ้นนะคะคุณจะทำตามความรู้สึกไปเรื่อยๆนะคะที่เรียกว่าการใช้หัวใจนำทางนะคะ แล้วเรื่องนี้นะคะมันสำคัญยังไง เมื่อคุณรับรู้การมีอยู่ของสิ่งนั้นนะคะคุณศรัทธาในสิ่งนั้นคุณใช้หัวใจนำทางหรือว่าความรู้สึกนำทางเนี่ย หัวใจของคุณนะคะจะกลับมานำสมอง หน่อยค่ะสภาวะเนี้ยหัวใจอ่ะจะกลับมานำสมอง นะคะมันเป็นสภาวะที่อ้อยเคยพูดเสมอว่า นำทางจิตสำนึกกลับสู่ความเป็นของเขาอะกลับสู่สภาวะเดิมแท้ของเขาและสภาวะที่หัวใจของคุณกลับมานำสมองเนี่ยมันเหมือนกับว่า เขาได้รวมอะค่ะเป็นสิ่งเดียวกันอะไรเงี้ยคือมันจะไม่มีความขัดแย้งนะมันจะเป็นสภาวะของการมีสมองและหัวใจที่มันสอดคล้อง หัวใจคือวิญญาณนะคะหัวใจคือความรู้สึกคือจิตใต้สำนึกนะคะคือสายเชื่อมโยงระหว่างคุณนะคะกับองค์ความรู้แห่งจักรวาลนะคะหรือว่าจิตวิญญาณต้นกำเนิดหรือว่าจิตเหนือสำนึกก็ได้นะคะ คำว่าวางใจในจักรวาลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนนี้นะคะพอวางใจมันจะไม่กลัวนะคะพอไม่กลัวมันก็เกิดความกล้าหาญ ไม่กลัวนะคะคืออิสระไม่กลัวคือไม่ขาดแคลนค่ะ พอสภาวะนี้เกิดขึ้นนะคะหรือว่าเมื่อสมองและหัวใจของคุณเนี่ยมันสอดคล้องกันนะคะไม่ว่าคุณจะส่งคำอธิษฐานจิตใดออกไปเนี่ยนะมันจะเกิดความรู้สึกลึกซึ้งได้เองโดยอัตโนมัตินะคะและจิตใต้สำนึกก็จะยอมรับอย่างเป็นธรรมชาตินะคะเพราะมันไม่ได้เกิดความขัดแย้งขึ้นระหว่างความคิดและก็ความรู้สึกของคุณนะคะ คำอธิษฐานจิตนะคะก็คือคำย้ำจิตคือ affirmation นะคะ ทุกท่านลองสังเกตนะคะประโยคขึ้นต้นเนี่ยในทุกตัวอย่างของการอธิษฐานจิตในคอร์สเนี่ยนะคะ ล้วนนะคะบ่งบอกสภาวะของความเชื่อบ่งบอกความศรัทธาและก็ความนอบน้อมที่คนคนนั้นเนี่ยเขามีต่อพลังของจิตใต้สำนึกหรือว่าต่อจิตวิญญาณภายในของเขานะคะ คุณเห็นอะไรไหมนะคะว่าสภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เราไม่ได้เป็นกายภาพ สภาวะนั้นนะเราไม่ได้เป็นกายภาพ ไม่ได้เป็นจิตสำนึกนะคะและเราก็ไม่ได้เป็นจิตใต้สำนึกด้วยนะแต่เราเป็นมากกว่านั้น คือเราเป็นผู้ดูทั้งสองจิต เราสวมการเป็นต้นกำเนิดเลย มุมมองที่กว้างนะคะจะมองเห็นทั้งหมด ที่เหลือเนี่ยนะคะก็คือการสแกนตัวเองว่าเราเนี่ยควรจะทำยังไงให้จิตใต้สำนึกยอมรับหรือเชื่อ นะคะหรือว่าตอบรับความปรารถนาของคุณนะคะเราทุกคนมีหน้าที่เพียงแค่สื่อสารสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะไปยังจิตใต้สำนึกหรือว่าจิตวิญญาณภายใน แล้วที่เหลือเนี่ยกระบวนการทำงานของจิตเนี่ยนะก็จะทำงานเองนะคะ หลายคนที่มีความกลัวนะคะและออกจากความกลัวไม่ได้เนี่ยนะคะวิธีการก็คือคุณสามารถที่จะใช้คำอธิษฐานจิตในการปลดปล่อยความกลัวหลังการรู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ ปลดปล่อยความกลัวปลดปล่อยการยึดติดปลดปล่อยพันธนาการออกจากจิตดวงนี้ของคุณก่อนนะคะ เพราะว่าอดีตนะคะทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากอดีตใช่ไหมคะที่เป็นความกลัวนะคะหรือว่าการกังวลถึงอนาคตเนี่ย มันเกิดจากจิตสำนึกหรือว่าความคิดทั้งหมดเลย จิตวิญญาณนะคะรับรู้แค่ปัจจุบันรับรู้ประสบการณ์นั้นแล้ววางไม่ยึดติดสิ่งใดไว้ จงสวมการเป็นผู้ดูทั้งสองจิตนะคะเมื่อคุณเห็นการทำงานของความคิดคุณคือจิตวิญญาณ เมื่อคุณเห็นความรู้สึกของตัวเองคุณคือผู้อยู่เหนือทั้งสองจิตคุณเป็นมากกว่าส่วนขยายแล้วนะคะ เมื่อรู้นะคะเมื่อเห็นก็จะมีอำนาจควบคุมและมีสติในการเลือกทุกประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเอง มาที่เรื่องของความสามารถในการแปลสารบ้างนะคะ ความสามารถในการแปลสารนะคะอ้อยเรียกว่ามันเป็นพัฒนาการ นะคะสิ่งที่คุณส่งคำถามออกไปนะคะไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องถูกส่งผ่านมาทางอ้อยเท่านั้นนะคะหรือโอ้โหคำถามแบบนี้นะจะต้องมาโดยครูโค้ชระดับประเทศหรือว่าระดับโลกแน่เลยนะคะอันนี้ก็คือการให้ค่านะคะ สารนะคะที่เป็นคำตอบให้กับสิ่งที่มันอยู่ลึกลงไปในหัวใจของคุณเนี่ยหรือสิ่งที่หัวใจของคุณต้องการเนี่ย ถ้าคุณได้รับนะคะหรือว่าเมื่อคุณได้รับเนี่ยความรู้สึกของคุณจะบอกนะคะมันอาจจะรู้สึกแบบวาบเข้ามาในหัวใจเลยนะคะหรือว่าความเข้าใจเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากปัญญาภายในทันทีโดยไม่ต้องผ่านสมอง ไม่ต้องผ่านการประมวลผลดึงความรู้ใดๆออกมาทั้งนั้นนะคะหรืออาจจะตามมาด้วยความรู้สึกแบบว่าปิติจุกในหัวใจขึ้นมาใจฟูน้ำตาไหลตามด้วยความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณขอบคุณนะได้รับแล้วรู้แล้วได้รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระดับของการแปลสารเนี่ยนะคะของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะขอใช้คำว่ามันจะเกิดขึ้นตามระดับของการวิวัฒน์ตัวทางจิตวิญญาณของแต่ละคนนะคะอย่างเช่นว่าทุกคนเนี่ยฟังอ้อยแล้วเนี่ยเข้าใจไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน นะเหมือนอ้อยเมื่อก่อนที่อ้อยฟังที่เขาบอกคีย์แพงๆอ้อยฟังไม่เข้าใจอะไรคือคีย์แพงนึกออกไหมคะ นะคะตอนนั้นเนี่ย คือเราทุกคนนะคะจะได้รับรู้หรือเข้าใจอะไรก็ตามตามระดับนะคะของพลังงานณตอนนั้นนะคะ ที่เราเป็นอยู่สภาวะเขาเรียกว่าตามสภาวะที่เราเป็นตอนนั้นนะคะ นะคะบางคนเนี่ยฟังไว้แล้วตอนนี้เนี่ยบอกว่าเอ้ยพูดลึกมากเลยนะคะบางคนเนี่ยฟังไม่เข้าใจเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่ทุกคนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่เข้าใจแล้วได้เจอเนี่ยก็ไม่ธรรมดาละนะคะ สารที่เป็นคีย์แพงนะคะ อาจจะมาจากช่องหรือว่าคลิปฟรีก็ได้ นะ แต่เราฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยมันใช่เลยโอ้ยมันใช่เลยนี่นาอะไรเงี้ย คือมันจะเกิดความรู้สึกเชื่อมโยงอะกับสิ่งที่เราอะรู้มาก่อนหน้านึกออกไหมคะ แล้วมันเกิดความเข้าใจ ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็รู้สึกแบบในหัวใจว่าเอ้ยขอบคุณนะ มันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อคุณรู้แล้วนะคะ จงหยุดที่ตัวเองนะคะ แล้วกลับมาเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน ใช้งานจิตทั้งสองส่วนให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตนะคะ เราทุกคนนะคะ รู้สัจธรรมเนี่ยได้เหมือนกันหมด แต่เชื่อต่างกัน ฝึกปฏิบัติหรือว่าทำต่างกัน ผลลัพธ์ก็ต่างกันนะคะ หาวิธีที่เรียบง่ายนะคะ ที่คุณทำได้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าธรรมะหรือธรรมชาติเนี่ยนะคะ จะต้องง่าย เพียงแต่เราเข้าใจกระบวนการของจิตหรือว่าเข้าใจกระบวนการของการทำงานของมันหรือเปล่า ถ้าเราเข้าใจนะคะ ถ้าเราเชื่อมโยงได้ เราก็จะทำนะคะ อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นในโลกกายภาพนะคะ และเกิดขึ้นในชีวิตหรือในประสบการณ์ของคุณ คือผลของการทำงานของจิตของคุณนะคะ และมันเกิดจากการอธิษฐานจิตของคุณ ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ การอธิษฐานจิตมันคือการส่งคำร้องขอผ่านความคิด หรือจิตสำนึกไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ ดังนั้นนะคะ การจะเปลี่ยนผลลัพธ์นะคะ มันก็คือการเปลี่ยนการอธิษฐานจิตที่คุณไม่รู้และไม่รู้ตัว ให้กลายเป็นการส่งคำอธิษฐานจิตอย่างตั้งใจนะคะ และเทคนิคต่างๆนะคะ ที่ได้แบ่งปันไปนั้นเนี่ย มันคือหลักฐานนะคะ ที่คนธรรมดาทั่วไปเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้ และมันไม่มีข้อยกเว้นสำหรับใครเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ ทั้งหมดที่อ้อยแบ่งปันมานี้ เพียงเพื่อจะบอกทุกท่านว่า จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงและสร้างผลลัพธ์ให้มันเกิดขึ้นกับการอธิษฐาน มันคือความเชื่อสุดใจในพลังของจิตใต้สำนึก หรือจิตวิญญาณภายในตัวเราทุกคนค่ะ